การ บอกว่าฝรั่งไม่ให้เงินคือฝรั่งจนฝรั่งไม่รักเรานะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว channel ในวันนี้วันอะไรวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัส วันนี้ป้าแก้วมีเรื่องนี้มาคุยนะคะ คือ หลายคน นะคะคงเคยได้ยินว่า หรือไปอ่านเจอก็ได้นะคะว่า ถ้าคุยกันกับฝรั่งแล้ว ถ้าฝรั่งไม่ส่งเงินให้แสดงว่าเขาไม่รักจริง นะคะอันนี้เป็นคำพูดที่ได้รับ สื่อสารกันมาแบบผิดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่เป็นการบอกที่มัน ป้าแก้วว่ามันอาจจะเป็นการเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ อันนี้ในความเข้าใจส่วนตัวของป้าแก้วนะคะ การที่ เราคบหากับฝรั่ง ก่อนที่เราจะขอเงินฝรั่งมันจะต้องมีจุดความสัมพันธ์ที่ระดับหนึ่งก่อนนะคะ เราถึงจะขอเงินเขาได้ คือต้องเจอตัวกันเป็นๆก่อน นะคะ หรือ คุยกันไปยาวนาน แล้วมีเหตุให้ต้องขอเงินหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่คนนะคะ ที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย แต่ฝรั่งส่งเงินให้ใช้แล้วเว้ยเฮ้ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกเคสไปนะคะ อย่างกรณีที่ป้าแก้วเคยเจอมานะคะ คือคุยกันในโลกออนไลน์ ในเว็บเดทในอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ตามแต่ แล้วทีนี้พอคุยกับผู้ชายนะคะ ผู้ชายอู้ชอบมาก แต่ว่าภาษาก็ไม่ค่อยได้ก็จะเล่นจากคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ก็ไปที่ร้านนะคะ สมัยก่อนเนาะก็ไปที่ร้านแล้วก็ แปล Google แล้วก็คุยกับฝรั่งแปล Google ก็คุยกับฝรั่งไป รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งนะคะ แล้วทีนี้ พอคุยกันไปได้สักพักหนึ่งพักใหญ่ๆนะคะ ทีนี้ก็จะมีคนบอกว่าเฮ้ย ขอเงินฝรั่งซื้อโน้ตบุ๊กสิ ซื้อคอมพิวเตอร์สิ มันราคาไม่แพงเอาราคาเบาๆก็ได้ เพราะว่าจะได้คุยกัน ส่วนตัวได้นะคะ ก็จะมี หลายคนบอกเพื่อนคนนู่นบอกเพื่อนคนนี้บอกมานะคะ ทีนี้ หรือไม่ก็ขอเงินซื้อ translate ที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะป้าแก้วก็ไม่รู้นะคะนั่นแหละ ทีนี้พอขอไปแล้ว ฝรั่งบางคนก็ให้นะคะฝรั่งบางคนก็อ้าว ในเมื่อยังไม่เจอกันทำไม ฉันจะต้องออกเงินให้คุณซื้อของพวกนี้ด้วยนะคะ แต่ฝรั่งบางคนก็ไม่ให้เลยนะคะแล้วทีนี้ เพื่อนๆก็จะบอกว่า เลิกคุยกับไอ้ฝรั่งคนนี้มันขี้เหนียวมันไม่ได้รักมึงจริงเพราะฉะนั้น เลิกคุยกับมันฝรั่งคนไหนไม่ส่งเงินให้อย่าไปคุยกับมัน แสดงว่าต่อไปในอนาคตมึงจะไม่ได้เงินกับมัน เฮ้ยเขาสอนกันมาแบบนี้นะคะ คุณ เอาไม่ต้องเอาอื่นไกลเอาตัวเรานี่แหละนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราคบหากับใครสักคนหนึ่ง แล้ว อ่ะไม่ต้องถึงขั้นคบหาหรอก คือเราคุยเริ่มต้นคุยกับใครสักคนหนึ่งผู้ชายสักคนหนึ่งแล้วคุยกันได้เดือน2 เดือนแล้วผู้ชายบอกว่าขอเงินเรานะคะ เราจะรู้สึกอย่างไรนะคะหรือเขาขอความช่วยเหลือว่าเขาลำบากเหลือเกินเขามีเรื่องติดขัดอย่างนั้นอย่างนี้ เฮ้ยมันไม่ใช่ไหมอะเนาะมันก็คิดในทางกลับกันผู้ชายก็คงจะคิดอย่างนี้เหมือนกัน ผู้หญิงไทยบางคนนะคะบางคนนะคะป้าแก้วบอกเลย จะคิดว่าฝรั่งมีเงินนะ อย่างน้อยๆ เขาส่งให้1,000 2,000 10,000 20,000เนี่ยเป็นแค่เศษเงินของเขา เฮ้ยคุณมันไม่ใช่เศษเงินนะเว้ยเฮ้ยกว่าจะหามาได้ นะ กว่าจะหามาได้ แต่ละบาทแต่ละสตางค์ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือกรรมกรแบบป้าแก้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาใช้มันสมอง อย่าง นักธุรกิจเขาก็ใช้ระดับเขาก็ใช้สมองเขานะคะอย่างป้าแก้วก็เอาแรงงานเข้าสู้เข้าแลกนะคะ ทุกคน นะคะที่อยู่เมืองนอกจริงอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับค่าเงินไทยแล้วเงินฝรั่งมันจะเยอะมากนะคะ ยิ่งเป็นเมื่อสมัย10 ปีที่แล้วยิ่งเยอะสุดๆเลยนะคะ อย่างป้าแก้วมีเพื่อนที่ทำงานนะคะเขาเป็นคนอินเดียป้าแก้วถามว่า เงิน1 ปอนด์เนี่ยของเมืองไทยนี่แลกได้45 บาท44 45 บาทนะ แล้วเงินของคุณล่ะเงินอินเดียรูปีเนี่ยแลกได้เท่าไหร่เขาบอกว่าแลกได้100 กว่าบาท เฮ้ยแล้วมีเด็กในที่ทำงานนะ เขามาฝึกงานนะคะช่วงนี้คือเขาเรียนจบแล้วเขามาฝึกงาน เป็นนักเรียนจาก ประเทศอินเดีย เชื่อไหมว่าเด็กคนนี้ เขาจะทำงาน7 วันนะคะ7 วันต่ออาทิตย์เลยทำงานหนักมาก หลังจากที่ทำงาน8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นที่บริษัทป้าแก้วเสร็จแล้วเนี่ยที่โรงงานป้าแก้วเนี่ย ตอนกลางคืนเขาก็ไปรับจ็อบพาร์ทไทม์คือ2 ทุ่มถึง4 ทุ่ม นะคะ เขาจะได้เงินสองต่อ ตกต่อเดือนเขาได้เกือบ 3,000 ปอนด์นะคะโดยไม่โดนหักภาษีเพราะว่าเขาเป็นนักศึกษานะ แล้วทีนี้ เขาส่งเงินกลับบ้าน เขาทำงานแค่3 เดือนนะคะเขาส่งเงินกลับบ้านสามารถใช้หนี้ใช้สินให้พ่อแม่ได้ สามารถซื้อบ้าน ให้พ่อแม่อยู่ได้หลังใหญ่แบบรวยเลยล่ะนะคะแล้วทีนี้ตอนนี้เขามี plan ว่าเดี๋ยวจะทำงานเดือนนี้เพื่อที่จะซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อจะเอาให้คนเช่า นะคะ เขา plan ไว้อย่างนี้เลย แล้ว อ่ะหันกลับมาเรื่องของเราเรื่องการของเงินฝรั่ง <laughs> ของเงินฝรั่งไงกลายเป็นเรื่องนั้นไปได้นะคะ คือการที่บอกกันต่อๆกันว่าให้ขอเงินฝรั่งอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ฝรั่งบางคนบางกลุ่มเราก็จะได้ยินเขาฝรั่งจับกลุ่มกันนะเราก็จะได้ยินได้ข่าวอะไรมาบ้างว่าฝรั่งมันจะนินทาผู้หญิงไทยว่าผู้หญิงไทยนี่เป็นตัวดูดเงินนะคะ คบกับผู้หญิงไทยแล้วถ้าพูดเรื่องเงินเนี่ยให้เลิกคบนะคะ อย่างผู้หญิงไทยเราก็ มักจะบอกกันนะคะว่าเฮ้ยถ้าขอเงินฝรั่งคนไหนไม่ได้ให้เลิกคบเพราะว่ามันขี้เหนียวนะคะมันไม่รวยจริงคุณเอาตรงๆนะคนรวยรวยจริงๆอ่ะน้อยมากที่จะเข้ามาในเว็บหาคู่นะ ส่วนมากเขาไม่ไปหาไกลหรอก ถ้าเขาจะหาเขาก็หาในประเทศเขาก็ได้นะคะเขาไม่จำเป็นต้องดั้นด้นไปหาใน เว็บหาคู่หรืออะไรก็ได้นะคะที่อยู่ ไกลๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาเข้าเว็บหาคู่ที่ประเทศของเขาอย่างยกตัวอย่างประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็จะเข้าเว็บนู่นนี่นี่นั่นเว็บ date match ที่ฮิตที่สุดนะคะ คือ อยู่ประเทศเดียวกันเพอๆเขาจะระบุแค่เมืองเดียวกันเจอกันแล้วก็ ตั้งเดทกินข้าวกันแล้วถ้าถูกใจก็ไปกันต่อได้นะคะ แล้วถึงขั้นแต่งงานเลยอยู่กินด้วยกันแต่งงานกันอย่างนี้ก็มีนะคะมันรวดเร็วกว่าที่จะไปหาผู้หญิงในแถบเอเชียหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ผู้หญิงไทยกับผู้หญิง ฟิลิปปินส์ต่างกันอย่างหนึ่งคือ ผู้หญิงฟิลิปปินส์พอคบหากับฝรั่งแรกๆมันจะไม่คุยเรื่องเงินเลยนะจะไม่คุยเรื่องเงินแล้วพอหลังจากแต่งงานหรืออะไรไปแล้วเขาจะไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะคือเขาขอเงินเป็นนะคะอีกอย่างภาษาเขาได้นะคะ ส่วนผู้หญิงไทย ต้องมีค่าสินสอดแต่ผู้หญิงฟิลิปปินส์ไม่มีค่าสินสอดนะคะ ผู้หญิงฟิลิปปินส์เขา เวลาเขาแต่งงานแล้วผู้ชายพาไปอยู่ต่างประเทศหรืออะไรก็ตามแต่เขาจะยังไม่เอาลูกไปนะคะเขาจะไปสู้คนเดียวก่อน แต่ผู้หญิงไทยนะคะ จะเอาลูกติดไปด้วยเลยนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าไปกันรอดก็โอเคแต่ถ้าไปกันไม่รอดล่ะทำยังไงลูกเต้าก็ลำบากนะคะมีเคสหนึ่งที่ป้าแก้วเคยเจอมาคือ แต่งงานกับฝรั่งนะคะเสร็จแล้วก็เอาลูกไปด้วยลูกติดของตัวเองเพราะอะไรเพราะหนึ่งไม่มีคนดูแลลูกนะคะญาติพี่น้องเขาก็งั้นๆล่ะนะก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยพาลูกไปด้วยพอพาลูกไปด้วยก็ จะมา spoil ลูกตัวเองไงคะไม่มีเวลาให้แฟนเพราะว่าลูกยังเล็กอยู่เนาะลูกก็3-4 ขวบก็จะมา spoil ลูกซึ่งฝรั่งเขาเลี้ยงลูกไม่ spoil มากคือเขาเลี้ยงดูให้แบบ เขาเรียกอะไรอะให้ช่วยเหลือตัวเองนะคะแต่คนไทยต้องมา spoil ต้องมาป้อนข้าวต้องมาอาบน้ำนั่นนู่นนี่ให้นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยเกิดปัญหากันเพราะอะไรเพราะว่า ไม่ค่อยใส่ใจสามี ใส่ใจแต่ลูกตัวเองซึ่งฝรั่งเขาก็รักลูกนะคะแต่ว่าคือ คุณต้อง เอาใจเขาไหมล่ะแล้วก็ ขอแต่เงินฝรั่งเพื่อที่จะส่งไปให้พ่อแม่ที่เมืองไทยซึ่งก่อนที่จะได้ผัวฝรั่งแล้วก็หอบลูกเต้ามา ไม่มีคนเหลียวแลเลยนะคะแต่พอได้เงินแต่งงานกับฝรั่งปุ๊บก็จะขอเงิน แล้วทีนี้ฝรั่งคนเนี้ย เขาทำงานดีนะคะเป็นถึงวิศวกรแต่ เขาไม่ให้เงินนะคะคืออยากได้อะไรเขาจะพาไปซื้อ เขาจะพาไปซื้อของแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมหรืออะไรก็ตามแต่เขาจะซื้อให้แต่ว่าเป็นไม่ใช่ทุกวันนะคะเป็นตาม กาลเทศะตาม วาระนะคะ แล้วทีนี้ เมื่อไม่ได้เงินก็จะเกิดปัญหาระหองระแหงกันแล้วก็ได้สะสมสั่งสมความคิดมาว่าถ้าได้ผัวฝรั่งผัวฝรั่งไม่ให้เงินหรือได้แฟนฝรั่งฝรั่งไม่ให้เงินให้เลิกนะคะดังนั้นแล้วน้องก็พอลูกเข้าโรงเรียนน้องก็ไปหางานทำนะคะหางานทำพอมีงานทำปุ๊บ ก็พยายามที่จะหาเข้าเว็บหาคู่เพื่อที่จะหาผู้ชายคนใหม่ นะคะ แล้ว น้องก็โชคดีนะคะก็ได้ผู้ชายคนใหม่ซึ่งถามว่าอาชีพ รายได้ดีเหมือนแฟนคนนี้ไหมก็ไม่ได้ดีแต่ น้องก็ ขอเลิก กับแฟนที่พามานะคะ ซึ่งก็โอเคเขาก็เลิกนะคะซึ่งฝรั่งนะคะคุณต่อให้รักมากแค่ไหนถ้าเราขอเลิกเขาจะ เขาเรียก respect อะนะคะเขาจะเคารพการตัดสินใจของเรานะคะดังนั้นเขาก็เลยยอมหย่าให้แล้วทีนี้น้องคนนี้ก็เลยไปอยู่กับแฟนใหม่นะคะ แฟนใหม่คนนี้ก็ไม่รวยนะคะก็ทำงานที่เดียวกัน แล้วก็ถามว่าขอเงินได้ไหม เขาขอเงินไม่ได้แต่ทีนี้น้องรู้แล้วไงคะได้เรียนรู้ชีวิตว่าขอเงินฝรั่งไม่ได้เว้ยเฮ้ยแล้วอยากได้อะไร <coughs> เหมือนแฟนคนนั้นก็ไม่ได้นะคะ แต่ว่าลูกก็ยังอยู่กับเธอนะคะ ซึ่งตอนนี้เธอได้ลดการส่งเงินกลับบ้านแล้ว คือไม่โอเวอร์ ไม่หน้าใหญ่นะคะก็บอกครอบครัวว่าได้แฟนไม่รวยนะคะ ซึ่งทางพ่อแม่ทางครอบครัวก็บอกว่าโง่ที่เลิกกับผัวคนแรกนะคะ ซึ่งคนเรามันก็ต่างคนต่างคิดนะคะ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือการบอกว่าฝรั่งไม่ให้เงินคือฝรั่งจนฝรั่งไม่รักเรานะคะ อันนี้มันเป็นคำพูด ที่คุณอย่าไปจริงจังกับคำพูดนี้ การที่เขาจะให้เงินหรือไม่ให้เงินมันการันตีไม่ได้หรอกนะคะ ว่าเขารักเราหรือไม่รักเรา แต่มันอยู่ที่โอกาสและวาระและความสัมพันธ์ของคุณก่อน คุณต้องดูความสัมพันธ์ของคุณก่อนในการที่จะขอเงินฝรั่งว่าความสัมพันธ์ของคุณอยู่ในระดับไหนอยู่เลเวลไหนที่จะสามารถขอเงินขอความช่วยเหลือเขาได้ไหมนะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ